ฮัลโหลค่ะทุกค น
Happy New Year ได้ปะ
<laughs> มาช้าแต่มานะ วันนี้เราพาทุกคนมาเข้าป่าเข้าดงกับเรานะคะ เพราะว่า vlog ที่แล้วเราไปเมืองใช่ไหมเราอยู่ในเมืองตอนช่วงคริสต์มาสไง
อืมใช่เมืองเดิม
ใช่ วันนี้นะคะเราก็เลยหาที่ใหม่มาเที่ยวกัน รับ รับปีใหม่ <laughs> vlog แรกสำหรับปีใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหน
ชื่อว่า Rainton Meadows Wildlife Park
Rainton Meadow นะคะ เป็น Nature Reserve ใช่ไหม
อืมใช่
ให้เราได้ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ ก็ขึ้นเขากันแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินขึ้นนะคะ โอ้โหแดดข้างหน้า <laughs> โอ้ย
อืม ใช่เป็น สว่าง
ขึ้นมาประมาณยังไม่ถึงนาทีหนึ่งเลยนะ ก็ ก็เหนื่อยแล้ว ไม่ใช่ จะบอกว่าสวยมาก ก็สวยเห็นวิวข้างหลัง ว้าว โอ้ เราเจอ animal ตัวแรกแล้วปะ เราเจอ animal ตัวแรกแล้ว
Oh yeah. I think they said the yeah, it's a wild pony.
ทุกคนเห็นไหม
อ่าอันนี้เป็นหมาป่า
หมาป่า หมา หมาป่า ไม่ใช่หมาป่า ถ้า ถ้าหมาป่ามันเป็น wolf ใช่ไหม
นะสวยนะก็ดูมันเป็นนี่ไม่กลัวอะไร
เขาอยู่ที่วิวที่สวยมากเลย ดูวิวข้างหลังเขาดิ ดูวิวเธอสิ เธออยู่กับวิวธรรมชาติสวยจังเลย
You're looking the wrong way.
ฮัลโหล ผมสวยจังเลย อ๋อ ตรงนู้นมีอีกหลายตัวเลยอะ
ดูมันตัวนี้มันสนใจ
ให้ทุกคนดูวิวรอบๆ นี่เป็นทางที่เราเดินมานะคะ ธรรมชาติสวยเนาะ อันนี้ไม่ไกลจากบ้านเราด้วยนะ
แบบนี้
ขับรถมาแค่แบบสิบนาที สิบห้านาที ก็ถึงแล้ว คือแบบใกล้มาก เราสามารถเลิกงานแล้วก็ขับรถมาเดินเล่นได้ด้วยอะ
อืมใช่
แต่เขาปิดเร็วอะสิ บัก
Well, I think you can park outside.
หรอ
นั่นนั่นเอาแถวถนนมีคนจอดรถนอกนอกจากถนนใช่ไหม
อ๋อ เขาปิดหมายถึงลานจอดรถปิด แต่ว่าที่นี่ไม่ได้ปิด
อืม
ถูกไหม อ๋อ ถ้างั้นเราก็หาที่อื่นจอดแล้วเราก็มาเดินเล่นได้
ใช่ เออ
โอ้ยข้างหน้าว่าขาวมากเลย <laughs> เป็นถนนเป็นน้ำแข็ง
ก็น่าจะ อืม
โอ้
น่าจะบางคนจะมาดูนกเป็นหลายๆชั่วโมงใช่ไหมเขาจะถ่ายรูป So I think we want to go left here. Oh yeah, Joe's Pond.
ดูดิโหสวยมากเลยแบบแสงแบบอืมสวยอ่ะ
Been frosty นะ Frosty
อ๋อ ถนนที่เห็นสีขาวๆนี่คือมัน มัน turn เป็นน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าอากาศมัน เอ่อ เย็นจัดนะคะ แต่ว่า แต่ว่ายังไม่มีหิมะนะวันเนี้ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีหิมะนะคะ เดี๋ยวว่าจะให้ทุกคนดูความแข็งของพื้นดิน
อืม
<laughs> บ้า
อะไร
เราต้องถอดถุงมืออีกแล้ว
<laughs> ใครต้องถอดถุงมือ
Thank you นะ นี่ นะคะมันเป็นน้ำแข็งอ่ะเป็นแข็งแข็งโอ้ดูที่นั่ง ขาวจั๊วะ
อันนี้เป็นที่ไทยตอนตอนเช้า
อืม
อยากจะมีน้ำหนามไหมจิว
ใช่ที่ไทยก็มีเหมือนกันนะแม่คะนิ้งใช่ไหมคะตอนนี้บักเชื่อไม่เชื่อประเทศไทยหนาวเด้อปีนี้ทำถึงนะจ๊ะ
ใช่ อืม หนาวมันบานแล้ว
ปีนี้ประเทศไทยได้ข่าวว่าภาคเหนือติดลบ
อืม
ติดลบจ้ะ อุ้ย มันน่าหาเห็ดจริงอะ
อืมใช่ใช่
ดูในป่าดิมันน่าหาเห็ดมากแต่ แต่ว่ามันไม่ใช่ฤดูเห็ดนะคะแต่ว่าทำให้เรารู้ว่าพอถึงฤดูเห็ดอะ
ใช่ ใช่
เราจะมีอีกที่หนึ่งที่เรามาหาเห็ดได้
แต่ตอนนี้เป็นฤดูเห็ดนะว่าจะเดินเข้าในป่าแล้วก็จะไม่ออกมา
<laughs>
ว่าจะเดินเป็นวงเล็กๆหลายๆชั่วโมงดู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 
โอ้ยเราชอบที่นี่จังสงบมากเลยอะ
อืม
เดี๋ยวตอนที่น้าแอมมาพาน้าแอมมาด้วยดีกว่า
อ่ะ
พาน้าแอมมาเดินเล่น
ก็อันนั้นจะมี
ขึ้นเขานิดเดียวน้าแอมมันนิดเดียว <laughs> น้าแอมไหวแน่นอน
อืม
Renton Meadows
โอเคเราเดินแล้วอันนี้ขึ้นภูเขา เออเรากำลังเดินไป
อืม เราอยู่บูธนี้เหรอ
โจ๊กก่อน
ไปไปต่อ
แล้วเราเดินเล่นเสร็จเรานั่งให้คาเฟ่ไหม
แต่ว่าบักเอากาแฟมาปะ
I did bring some coffee.
ถ้าเราเอากาแฟมาเราจะไปนั่งคาเฟ่เหรอ แต่ว่าคาเฟ่เขาปิดสี่โมงเย็นไม่ใช่เหรอ
อืม
เราไม่น่าจะทันอะตอนนี้ก็แบบ บ่ายสองครึ่งปะ
อืม ใช่
อุ้ยเก่งกว่าวะ
แต่ว่าอัน
เขาเก่งอะเรารู้เวลา
ทาง ทางเดินอันนี้มันไม่ได้ไกลมาก
อ๋อเหรอ
เดินมัน
ขนาดว่าใส่ถุงมือนะ มือวาแบบไม่รู้สึกเลยแล้วอะ
Yeah, my fingers are they're really cold.
หนาวมาก หนาวสุดๆ แต่แบบ <laughs> แว่นตาวาวดำมากเลยอะแสดงว่าแดดต้องแรงมากแน่
เพิ่งเห็นวิดีโอที่มีคนบอกว่าแต่เป็นอากาศเย็นมากนะต้องเย็นแบบนี้แล้วก็ทำ
ๆจริงเหรอ ใครบอก
เออเขาเขาบอกว่าเป็นวิดีโอที่อินสตาแกรมแล้วก็เขาบอกว่าเป็นนักนักสกี professional บอกเขาพอจะเอาเอาเลือด
อ๋อวอร์มร่างกาย
เอาเลือดเข้าในมือ
เอาทำมาทำหนึ่งสองสาม
เพราะปกติตอน
จริงเหรอ
ตอนอากาศเย็น จะไม่มีเลือดใน มือในนิ้วใน นิ้วเท้า
ถ้างั้นเราต้องทำแบบนี้ไปตลอด ตลอด winter นี้
That worked, you know, whole field way.
เออ พอเถอะ
This way still to Joe's Pond. Oh, here's Joe's Pond.
อ่าถึง pond แล้วเหรอ
โจเป็นใครอะ
pond <laughs> Joe's Pond
แล้วเอา snack มาจากไทยด้วยใช่ไหม
อุ้ยบักเขาไม่ได้เป็น pond แล้วนะ
No, I think it's further down here.
อ๋อ ต้อง เข้าไปอีกว่าเดี๋ยวว่าให้ดูว่านึกว่าตรงนี้เป็น pond มาว่าถอดถุงมือให้ว่าหน่อย
เพราะคิดว่าเป็น frozen
ดูข้างหน้าว่าว่าเข้าใจว่าตรงเนี้ยคือคือแม่น้ำแล้วแบบว่าเขากลายเป็นน้ำแข็ง <laughs> สายตา ใส่แว่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย
เขาบอกว่าจะมี bullfinch ที่
ที่นี่เหรอ
อืมผู้หญิงอันนั้น
อุ้ย อันนี้เป็นโรบิน
อ่ะอันนั้นเป็นโรบิน
เราเจอโรบินก่อนโอ้
มีอะไรอันนั้นเป็นของหมดแล้วนะ
บักมันต้องล็อกอันนี้ด้วยนะ
No, I think it just sits like that.
ใช่เหรอว่ะปะ
There's an, another bird.
ทุกคนเห็นโรบินไหม นี่น้องน้องโรบินอยู่นี่
Hello, Robin.
โรบินเอาไปแล้วอุ้ย
เขาเขิน
เขาเขินเขาเขิน
อันนี้ไม่ได้เป็น bullfinch.
อันนั้นไม่ใช่ bullfinch
It's a something. It looks kind of like a blue tit, but not very
เป็นตรงวะเป็น ตรง
bright color.
ซองตัสหรืออะไรสักอย่าง
ระวังคำ slippery นะยัง slippery หน่อยใช่ไหม
อุ้ย ดูดิ ไอเราก็นึกว่าแม่น้ำตอนแรก บ้ากแล้ววะ ลื่นไปแล้ว
เราจะเดินในในยานใช่ไหม
มันได้ยินเสียงอะไรเลยเมื่อกี้ ตรงนั้นตรงนั้น
You can see a bird.
แต่สัตว์หลาย ๆ ชนิดนะคะ เขาจะชอบออกมาตอนกลางคืน ตอนนี้มันยังมีแบบแสงสว่างอยู่ไง อย่าง fox อย่างเงี้ย สุนัขจิ้งจอกก็เป็นสัตว์ที่ออกมาตอนแบบกลางคืน หรือแบบก่อนพระอาทิตย์ขึ้นหรืออะไรเงี้ย สวยจัง แล้วแบบมันมี sunset ตกกระทบตรงขอบตรงนู้นเนาะ แล้วมันดูสวยอะ อุ้ยบ้างเห็น swan ไหม
ใช่
อ๋อเหรอ มีแต่ว่าเราเพิ่งเห็น
อืม
นั่นไง หงส์มากดซูมสามให้เราหน่อยสิ <laughs> โห นี่มันระบบสั่งได้นี่หว่าโทรศัพท์รุ่นเนี้ย สั่งด้วยเสียง
อะไรแท่งด้วยอ๋อ
ก็ปกติเขาต้องเป็น
Zoom.
Siri หรือ Bixby ใช่ไหมอันนี้เป็น Widget Widget
Am I your virtual assistant?
<laughs> สวยจัง เดี๋ยวเราจะยืนดูธรรมชาติตรงนี้สักพักหนึ่ง เพราะเราเดินมาไกลแล้วนะ
เราอยากกินกาแฟไหม
กินกินเราอยากกินกาแฟ
No
ช่วยหน่อย
Looks slippery cover.
Richard, flip my camera. <laughs> เราจะหยุดอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งฮะ
หนู
อ๋อหนู
พอเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
อืมอะไรนะฮัลโหลหนู
เขายังอยู่ตรงนี้นี่เขายังอยู่ตรงนี้เฮ้ยตัวหูตัวไม่ใหญ่เอ้ยตัวไม่เล็ก
อืม
ตัวใหญ่ ตื่นเต้น ได้เจอหนูก็ตื่นเต้น เพราะมันอยู่กับธรรมชาติเนาะ
เห็นไหม
กินนะ thank you นะ
แต่หอนหอน
อุ้ยร้อนเนี่ยดีเลย <laughs>
อืม
เสียงอะไรวะ
Sound like double broken.
ตลก วันนี้กินมื้อเย็นอะไรดีหนาวๆแบบนี้ เสียงในใจมันตอบว่าหมูกระทะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้เตรียมไว้เลย ไม่ได้เตรียมจะกินหมูกระทะ ปีใหม่แล้วเราจะลดละเลิก <laughs> เราจะลดละเลิกหมูกระทะลงสักนิดนึง
อืม
ปีที่แล้วเรากินหมูกระทะถี่เหมือนกันนะ
แค่แค่สองสองครั้งครั้ง
สองสามครั้งแต่มันถี่ไงมันติดกัน แล้วครั้งหนึ่งที่กินอ่ะ เราจะกินวันต่อมาเราก็จะกินหมูกระทะเพราะมันจะเหลือ
อืม
แล้วเราก็จะแบบ อุ๊ย มันเหลืออ่ะ พรุ่งนี้กินอีกวันหนึ่ง
Good idea นะ
เออนี่ไงบักเราจะได้อยู่ใกล้น้ำแล้วเราจะได้เห็นว่ามันเป็นน้ำแข็ง
อืม
เราจะให้ทุกคนดูกับเราว่ามันเป็นน้ำแข็งไหมโอ้ยจริง ๆ ทุกคนมันเป็นน้ำแข็งค่ะ
อืม
Richard Richard
ปีนเกาะ
flip the camera
อืมใช่
ทุกคนมันเป็นน้ำแข็งค่ะ แข็งโป๊กเลย
You can see it like starting to freeze over again there. When when crystal. Mm,
บักคิดว่าถ้าบักจ้ำลงไปตรงนี้มันมันก็ไอ้นี่เหรอเนาะน้ำแข็งมันก็แตกแล้วเนาะ
so, mm, yeah. Yeah, it won't be very thick. I
ใช่โอ้ยมันต้องหนาวขนาดไหนวะเนี่ยทำให้แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งได้ขนาดนี้ว้าวมีหน้าละมือวาวแบบไม่ไหวแล้วอะเย็นเชียบสวยจัง ดูสงบมากเลยอะหนาวมากวาวรู้สึกว่ามันหนาวมากวาวไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาคาเฟ่นั่งกันนะคะ มันมีคาเฟ่อยู่ที่นี่นะคะ เขามีคาเฟ่มี gift shop บริการด้วยนะคะอู้วิวข้างหลังสวยนะ เป็นแบบธรรมชาติแล้วก็ เป็นทุ่งหญ้า เดี๋ยวเราเข้าไปหลบหนาว กันสักหน่อย เพราะมือถึงแม้จะใส่ไอ้เนี่ย ถุงมืออ่ะก็เหมือน เหมือนมันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เลยอ่ะ มันหนาวเกินไง มันหนาวเกินกว่าที่ถุงมือจะช่วยวาวได้แล้วตอนนี้ วาวว่าเราต้องเข้าไปหลบหนาวในคาเฟ่กัน เขาปิดป่ะวะ
I think it's
อ้าว ที่รักเขาปิดลงมาซะงั้น Coffee shop
Okay.
เขาปิดแล้วทุกคน คือเขามีให้แค่ take away ไม่ให้กิน ไม่ให้นั่งในร้าน ถ้างั้นเราก็หลบหนาวอยู่ในนี้แหละ ใน gift shop ก็ได้
อืมเดินหลบหนาวในรถไหม
หลบหนาวในรถเหรอ แล้วหรือว่ากลับเลยไหมล่ะ
You can do
ไป
ไปยังไม่ได้กิน
เออไป
ไป Oh, we got nice cars, huh?
มันมีคลาสสวยๆเยอะเลยอะ ไป Thank you. ถ้าอย่างนั้นเราเรากลับบ้านกันดีกว่า เพราะว่าเราจะต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ ว่าจะไปซื้ออาหาร มาทำอาหารจะไปวัดพรุ่งนี้กัน แล้วก็จะแวะไปเยี่ยม
Well,
ป้าปองนะคะ เป็นป้าคนไทยที่นี่แล้วแกไม่สบายเราก็เลยจะทำอาหารไปฝากแกด้วย แล้วก็ซื้อแบบผลไม้อะไรเงี้ยไปฝากแก
should we go home first so you can have something to eat?
โอเค ถ้างั้นเรากลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากินข้าวที่บ้านก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยไปซูเปอร์มาร์เก็ตทีหลัง
ใช่
ไป รถเราเหรอ เอารถเราอยู่นี่ <laughs> ไปทุกคนกลับบ้านกันก่อนค่ะ
ไป
ทุกคนว่ากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หนาวมากว่ายังไม่ถอดแจ็คเก็ตเลยอะว่ากลับมาถึงบ้านประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเพราะยังใส่แจ็คเก็ตอยู่ ไม่ไหวแล้วก็กอดขวดน้ำร้อนด้วย โอเคนะทุกคนเดี๋ยวว่าขอไป warm ร่างกายก่อน ด้วยการนั่งกอดขวดน้ำร้อน <laughs> มันหนาวมากอะ คือสภาพว่าคือแบบว่าวาไม่อยากลุกไปไหนแล้วอะ <laughs> คือแบบมันหนาวมาก เออไปหนาวขนาดนี้ วันนี้เขาบอกว่าลบสี่นะทุกคนเนี่ยตอนนี้น่าจะประมาณนั้นแล้วแหละว่าว่า น่าจะถึงจุดสูงสุดละ สูงสุดของวัน อืม ป่ะ แยกย้าย อันนี้คือบรรยากาศที่วัดนะคะ นี่เรากำลังจะ ไปถวายอาหาร ว่าจะเก็บบรรยากาศรอบๆมาฝากนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ เก็บ บรรยากาศข้างในมาตอนที่พระ ท่าน อยู่นะคะ เพราะว่า ต้องเคารพสถานที่ด้วยเนาะ ที่นี่เป็นวัดป่านะคะ เป็นวัดป่า สาขาเดียวกับสาสาขาที่ไทยเลย เป็นสายหลวงปู่ชานะคะ ทำไมนกยูงมันดูไม่หนาวเลยเนาะ ดูหญ้าตอนนี้ นี่นะคะ ข้างในนี้เป็นเป็นวัด แล้วตรงนู้นก็เป็นศาลา นะคะ โอเค เดี๋ยวว่าจะเข้าไปข้างในแล้วนะ อาจจะถ่ายไม่ได้นะคะ
Hello.
วัดวัดป่าจริงๆ <laughs>
Hello, blue chicken.
เป็น blue chicken เหรอ <laughs> เขาไม่กลัวคนเลยเนาะ เขาชินมาก
อืมถ้าชอบคนพาคนมีอาหาร
ชอบคน อ๋อ เดี๋ยวนี้มีคนเอาข้าวมาให้
อืม
เป็นไก่ไทยกันแล้ว อยู่ใกล้วัดไทย
I like these fluffy ones. Oh.
ไม่กวนแล้วนะป่ะ ขาวโพลน
As long as we make it. Hello.
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ทำพาสต้าพาสต้า time
ทำพาสต้า
ทำดินเนอร์ที่จะให้เมียกิน
<laughs>
แล้วจะ ผัดอันนี้ที่จะให้ เห็ดสุกแล้วก็ให้ เบคอนกรอบๆนิดนึง
อื้อหือ
แล้วจะทำพาสต้าด้วย
ดูเชฟของเราวันนี้ เพิ่งเลิกงานมา <laughs>
You like my outfit ใน colorful Thai นะ
จ้ะสวยจ้ะ อันนี้ทำอะไรคะที่น้ำ
อันนี้จะเป็นพาสต้า
อ๋อต้มเส้นเหรอ
เสร็จ
โอเค ตอนแรกว่าจะปิด vlog เออหันมาเห็นบักทำพาสต้าพอดี <laughs> ตอนนี้เส้นเราสุกแล้วนะคะ เราจะย้ายเส้นมาผัดด้วยกันในหม้อนี้นะคะ กระทะกระทะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาน้ำ
เอาใส่ในไข่แล้วก็อบอบ
เอาน้ำจากพาสต้าใส่ไปในไข่
เพราะเราไม่มีไข่เป็น scrambled egg
อ่า
เราจะให้ไข่เป็น silky silky smooth เป็น creamy sauce
ค่อยๆใส่ใช่ไหม อ่า อันนี้แล้วเราก็ใส่ชีสลงไปนะคะ
มันเป็น magic นะ
อันนี้ใส่ในกระทะแล้วก็ใครจะใส่เพิ่มข้างนอกอีกก็ได้
ว่าจะใช้เพิ่มของเรา
<laughs> ว่าอาจจะไม่ใส่เพิ่มข้างนอกแล้วว่าชอบที่มันเมลไปกับเส้นกับไข่ ใส่อีกได้ปะใส่อีกใส่อีก เทเทหมดเลย
แล้วก็ชีสมีความเค็ม
มือปริศนา มือปริศนาน่าจะชอบชีส <laughs> เราจะลากันไปด้วยคาโบนาร่าจานนี้นะคะ ทาดา